One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี MTA TT Channel อีกเช่นเคยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจทางช่องเล็กๆ ความรู้น้อยๆทางช่อง MTA TT ด้วยนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเปิดครับแพ็คป๊อกดอครับผม เราจะมาล่าตำนาน หลังจากผมหายไปนาน ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาเปิดบล็อกดอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวแพ็คนี้มันมีกันกี่คนอ่ะ โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหถ้าเมาส์นี่ประมาณเท่าไหร่นะสามล้านเจ็ดโอ้โห แต่ว่า ผมคงใช้ไม่ถึงหรอก ใช้ จี พี ไม่ถึงหรอก ตัวที่อยากได้ที่สุดนะ ที่ยังไม่มีนะ นี่ไงหนึ่งตัว มารินี่ มารินี่ อยากได้มากเลยเซนเตอร์ ไม่ค่อยจะมีตัวตัวตำนาน เน็กเวทไม่เอามีแล้ว นี่ก็มีแล้ว ฟอนบัสเซนออริเวอร์คันก็มีแล้ว แต่ว่าเป็นไอคอนนะ และนี่สองคนนี้แหละที่อยากได้ที่สุด มารินี่เมื่อกี้แล้วก็เปกโกเดโอล่า กี่คนอ่ะ อ๋อ นี่หนึ่งคน อัศวิน อ่าสามคนนี้ถ้ามานะคนก็จะหยุดเลยนะ ตั้งเป้าวันนี้แค่งดแค่สองล้านนะ ตัวอื่นมีมีแล้วแต่นากามุระยังไม่มีแต่ว่าตัวที่ผมมีเป็นไอคอนแล้ว อ่ะ เราจะมาเสียเวลากันเลย เรามาเปิดครั้งแรกกันเลย เดี๋ยวคลิปอาจจะยาวเกินไป อ่ะ เรามาเลยครั้งแรก มาครับ โอ้โห หมุนนาน ถ้าไม่ฉากสีทองก็อ๋อ มาเลยเหรอ ไม่ใช่ ข้ามไปเลย เดี๋ยวคลิปอาจจะยาวเกินไป นี่มันจะใช้สองล้านนะ งบแค่สองล้าน โอ้โห ไม่มาวะ โอ้โหส่องออกมาแล้ว ไม่ออกจากสีทองผมข้ามไปเลย โอ้ไม่ออกเลยว่ะ เกือบแสนนะ อีกครั้งนึงก็ครบแสนนะ มาหน่อยเถอะไม่มาว่ะ โอ้โห อย่างนั้นก็เป็นบนดำอะ หมดไปแสนหนึ่งบนดำแตกสอง แต่ว่าตำแหน่งไม่แตกครับ โอ้โห ข้ามไปเลย ไม่ออกเลยวะ จะคุ้มหรือเปล่าวะ แต่คุ้มอยู่แหละแพ็คบอกดำไม่ได้ตัวซ้ำหรอก แต่ว่าปัญหามันมาหลายคนตั้งสี่ร้อยกว่า ไม่เห็นเลยไม่มาให้เห็นเลย โอ้โหไม่ไม่เห็นฉากสีทองเลย แปลว่าได้บอลทองทั้งสองทั้งสามคนเลย น่าจะเป็นตำนานทั้งสามคนเลยนะ มันจะดีมากเลย โอ้โหหมดไปเยอะแล้วเนี่ย ถ้าใครมี จี พี เยอะๆก็เมาได้เลยนะ ได้ตำนานมันก็คุ้มอยู่แล้ว เพราะ จี พี หาได้ไม่ยากไง อีเวนต์เข้าแจกเยอะอยู่ ท่าน Open Challenge อีเวนต์ทัวร์ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้อาลีตัวที่เท่าไรแล้วเนี่ย อือฮึ โอ้บันดำได้อยู่ แต่ว่าอยากได้ตำนานไม่อยากได้บันดำ โอ้มันมาไม่ไม่มาให้เห็นเลยว่ะ โอ้โห อือหือ ได้มาหรือเปล่าวะ หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ขอฉากสีทองหน่อยเถอะ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ ใจร้ายเกินไปแล้ว โอ้โห แล้วมันจะมาไหมวะ อือหือบนดาวก็หาย หมดไปเยอะแล้ว หลายแสนแล้วนี่ หมดประมาณไปห้าแสนแล้ว โอ้โหตำนานไม่มาให้เห็นเลยโอ้โหซินวา โอ้เสร็จมันนานอีก ไม่ให้จริงๆเลย โอ้โหไม่มาเลย เริ่มจะเครียดแล้ว วันนี้ผมอาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับมาช้าดีกว่าไม่มาก็อ้อคานเต็มรอแป๊บ อ่ะมาครับ โอ้โหก็เหมือนเดิมนะ มันยังไม่แตกสักทีอ่ะโอ้โห โอ้โหมันยังไม่มาว่ะหมดไปเยอะแล้วนี่ หมดไปหลายแสนแล้ว ไม่แตกว่ะ โอ้มาจนได้ครับโอ้ครั้งแรกล่อเป็นเกือบเท่าไหร่แล้วเจ็ดแปดแสนแล้วโอ้โห กว่าจะมาได้ ขอตัวที่ยังไม่มีเลย ใช่เป็กหรือเปล่า เป็กว่ะโอ้โห ยังชอบเลยอ่ะโอ้โหนี่ไง โอ้ กว่าจะมาได้ เป็กเอ้ยเป็ก อ่ะขอรัวๆเลยแล้วกันนะ ไม่มาแล้ว โอ้โห โอ้ มาตัวเดียวหายนะ มาตัวเดียวหายไปอีกแล้ว นานๆจะมาทีหนึ่ง โอ้โหอย่าใจร้ายกันเลยโคนามิ โอ้โหบอลดำสองเลย แต่ว่าไม่ใช่ตำนานวะอยากได้ตำนาน ไม่มาวะ มาเป็ดตัวเดียวยังไม่มาเลย โอ้เริ่มเมื่อยเลยนะเปิดเริ่มเมื่อยเลยนะ บอลดังแตะรัวๆครับแต่ว่าตำนานยังหายไปแล้วมาครั้งเดียวหายไปแล้ว ไม่มาเลย ข้ามสิครับ โอ้แรชฟอร์ด ไม่อยากได้แรชฟอร์ดอยากได้ตำนาน โอ้โหไม่มาเลยมาตัวเดียวหายเลยหายไปเลยหายแล้วหายแล้ว ไม่มาเลย โอ้โห เท่าไหร่ถึงล้านแล้วเนี่ย ได้มาตัวเดียวหนึ่งล้านเนี่ยนะโอ้โห มาตัวเดียวเองมาเป็ดตัวเดียวเอง เออมาจนได้วะ โอ้โหล่อไปล้านกว่าแล้วแต่ไม่รู้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ โอ้โอลิเวอร์คาน ผมมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นไอคอนนะแต่ว่าได้อยู่อะ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวการ์ดสีทองยังไม่มี แต่ว่าอยากได้ มาในนี่ไม่อยากได้โอลิเวอร์คานเลย
Taking comfort in my shadow, but you seem to stay afloat 'cause you're shallow. You can never make
โอ้ อ่ะเรามาเปิดรัวๆกันเลย โอ้ไม่มาแล้วโอ้มาสี่ตัวเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหไม่แตกเลยว่ะ เริ่มเมื่อยเลยนะ โอ้มาจนได้ครับ ล่อไปล้านกว่าแตะสามครั้งเอง จะเป็นใครครับ ขอต้องการตัวที่ยังไม่มีเลยกดใช่ป่าวะใช่ป่าวะมานี่ใช่ป่าวะ เออนี่แหละโอ้โห ได้มาสามตัวตัวที่ยังไม่มีเลยโอ้โหต้องต้องการแค่ตัวอีกตัวเดียวนะ ผมต้องการแค่ตัวเดียวนะ เอาจริงๆอ่ะ เออเน็ตเวทไม่เอามีแล้ว นี่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เอาจริงอ่ะเออ ตัวนี้ตัวเดียวนะที่ผมต้องการอ่ะ มาเรนเตสมีแล้ว ไม่อยากได้หรอก ปีแรกก็มีแล้ว อันที่จริงผมจะได้ตัวนั้นแค่ตัวเดียว นากามูระไม่เอาผมมีไอคอนอยู่แล้ว แต่ถ้าได้ก็ดีนะอ่ะเราไปกันเลย มาแล้ว โอ้โหได้ตัวหนึ่งหายไปเลย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงทนทนดูหน่อยนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ชัดและไม่เก่งเท่าไหร่ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ มันมาแล้วล่ะโอ้โหอย่างน้อยก็ได้บอลดำ ขอตำนานอีกตัวเดียว ลากระเซ็กตัวที่เท่าไหร่แล้ว เบลมาทำไมวะเบล โอ้มาจนได้ครับ ใครครับ อย่าบอกนะตัวที่มีแล้ว โอ้โห มันจะมาทำไม แต่ โอ้โห มาเรนเตส มันจะมาทำไมครับ ไม่อยากได้เลยมาเรนเตสเนี่ย โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้ว อือหือวันบัสเตนโอ้โห ก็มีแล้ว ตัวนี้นะมีทั้งกัดสีเหลืองและก็กัด iconic โอ้โห ตัวที่ไม่อยากได้มันโคตรมาจัง เรื่องยากเลยนะเรื่องยากเลยนะ ขออภัยเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ โอ้เต็มอีกแล้ว อ่ะเรามาเปิดกันต่อครับ หลังจากผมไปลบนักเตะ ที่ที่เต็มที่เรียบร้อย โอ้ยังไม่มาเลย มามาครั้งเดียวนะ ขอแก้ตัวเดียว โอ้โห ดี เค อาร์ ยังไม่มีเลย ล็อกไว้เลย ตลอดผมเล่นเกมเปส อ่า สองสามปีนะผมไม่เคยมีผู้รักษาประตู ดี เค อาร์ เลยทั้ง feature best player ยังไม่มีเลยแต่ว่าถ้าผมจะ trade trade ได้แต่ว่าผมไม่เอา เล่นสองสามปีแล้วไม่เคยมีตัว ดี เค อาร์ เลย ตัวนี้เป็นตัวแรก ถ้าผมจะ trade มันก็ trade ได้แต่ว่าผมไม่ trade ไง เพราะผมไม่ใช่แฟนแมนยูเป็นผมแฟนลิเวอร์พูล โอ้โหหายไปนานเลยนี่ ขอแค่ตัวเดียวตัวที่ต้องการอ่ะ โอ้หายไปเลย โอ้โหเริ่มเริ่มจะเมื่อยเลยนะ โอ้เสือมันนานอีกโอ้โห จะไม่ให้จริงเหรอคนนี้ แค่ตัวเดียวนะอีกตัวเดียว ไม่อยากเมาแพ็กอ่ะ โอ้โหโดนารุมา โดนารุมาตัวที่เท่าไรแล้วจัดเทรดได้แล้วนี่ โอ้หายไปนานเลย โอ้เราจะเมื่อยแล้วนะ มาเลยว่ะ แม่ขอตัวเดียวคนนี้ โอ้หายไปนานเลยนะ โอ้โหหายไปนานบอลดังก็หายไปนานแล้ว อย่าว่าแต่ตำนานเลย โอ้โห ผมผิดตังค์ไม่พอ โอ้โหยังไม่แตกอ่ะ มันเริ่มจะหมดอารมณ์แล้วนะ โอ้โห ดิบัลล่าจะมาทำไม โอ้โหสุดมันนานอีก ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่บ้านนอกนี่ก็อย่างนี้แหละแต่อาจจะมุนช้านิดนึง โอ้โหวาดี้ เชมี่วาดี้โอ้ อ่ะปัญหาผมเปิดไปครบไปที่เรียบร้อยสองล้านอ่ะแต่ว่า ตัวที่ผมได้อ่ะ ก็ได้อยู่นะตัวที่ผมยังไม่มีก็เยอะเลยซ้ำแค่ ได้ตัวที่มีแล้วแค่ วันบัสเซน และก็ มาเรนเตส ตัวตัวนึงที่ผมอยากที่ผมอยากได้อ่ะคือตัวนี้ครับ มันไม่ออกว่ะ มันไม่ออกว่ะ ได้เป็กแล้วได้มารินี่แล้ว ผมจะเปิดอีกประมาณ ที่เหลือ ประมาณสักเท่าไหร่ดี ที่เหลือเจ็ดแสนอ่ะ มาดูมาดูว่าเขาจะออกไหม ประมาณเท่าไหร่เดียว ประมาณอีกห้าแสนแล้วกันนะ โอ้บอลดันมารัวๆแต่ว่าติดตำนานมันมันไม่ออกว่ะ มันออกออกหลายตัวอยู่นะ หายไปนานมากเลยตำนานอ่ะ โอ้โหวิลเลียน ไปอยู่อาร์เซนอลยุคตกต่ำ เขาอยู่ใต้ท้ายตารางอันดับสิบห้าโอ้โหไม่น่าเชื่อระดับอาร์เซนอล โอ้โหมาจนได้ครับ อือหือ มันจะมาทำไมตัวนี้ครับ ผมมีอยู่แล้วนะ โอ้โห เดวี่ โอเคอยู่ดำออกถือว่าบอลดังออกไปสอง ไม่มาเลยเหรอ โอ้โหบอลดังทำสามลูกโอ้โหโอ้โหนี่สุดจริงครับแต่ว่าไม่ใช่ตำนานอือหือ โอ้โห นี่มันสุดจริง แต่ว่าอยากได้ตำนานครับ โอ้โหมันมุนนานนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับโอ้โห ตำนานเหลืออีกอีกตัวหนึ่ง สอง สามสี่ขอแค่ตัวเดียวนะ ตัวนั้นตัวเดียว อย่าใจร้ายกับผมเลยคนนี้ อัศวิน ขออัศวินตัวเดียว ฮาโลวินฮาโลวิน โอ้โหไม่มาแล้วอ่ะ เริ่มท้อแล้ว โอ้โหมันจะมุนนานไปถึงไหนครับ เออปัญหาบอลดังก็เตะแตกเยอะอยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ตำนานอ่ะ โอ้โหโอ้โห คลิปนี้ก็ก็พอแค่นี้ก่อนนะคลิปอาจจะยาวเกินไปแล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรครับอ่ะโอ้โห ก็พอตั้งเป้าว่าเกินแล้วไง อ่ะคลิปนี้ก็ไม่อะไรมากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ